สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดล่าสุดท็อปฟอร์มอีกแล้วนะครับสำหรับทนายอริยาทนายความกับพี่น้อง ก็คือทนายบอสบิ๊กและพี่น้องนะครับ ล่าสุดเราโพสต์มาแบบนี้เลยนะครับเราก็บอกว่าคันแข้วเด้เนาะ ฮอดเร็วๆแน่ วันที่ สามสิบ มกราหันมามาดเราโพสต์มาแบบสี่เลยพี่น้องนะครับ FC แห่เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกโอ้ยข่อยก็อยากให้ฮอดไวๆนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า สามสิบ มกราเนี่ย ทำไมเหรอคะป๊าดอันนี้ก็คือหลายท่านอาจสิบ่รู้นะครับ วันที่ สามสิบ มกราเดือนนี้เนี่ย มีนัดคิวนะครับ ในส่วนของคดี บอสบิ๊กนะครับ กับ อดีตภรรยาครับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับหลายคนหลายท่านก็ที่ทราบแล้วว่าวันที่ สามสิบนี่ฮะ สนั่นแน่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ใกล้มือแล้วนะครับ ทนายเพิ่นคันแข้วเพิ่นก็เลยโพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ FC นะครับไปคอมเมนต์บอกว่าพรุ่งนี้ สามสิบ เลยดีไหมนะครับ บางคนก็บอกว่าโดนเนาะนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอยากให้เป็นพรุ่งนี้เลยนะ จะได้ดูคนมั่นหน้าปาด ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า คันแข้วนำอยู่ข่อยก็คันนะครับ บางท่านก็บอกว่าทนายพูดแบบนี้พอจะเดาได้เลยว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรปาด อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าวันที่ สามสิบข่อยซี่หยุดขายของนะครับ แล้วก็รอเบิงนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า สิบ กุมภาพันธ์ก็รอคือกันเด้อจ้านะครับอาร์ตส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ารอทนายแบบใจจดจ่อนะครับ บางท่านก็บอกว่า แมนยู เห็นแล้วก็หมั่นไส้ปาดส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่ามื้อวันที่ สามสิบ เนี่ยข่อยสิหยุดงานเด้อปาดมีแต่คนเนี่ยสิหยุดงานกับพี่น้องนะครับรอติดตามข่าวนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากตื่นขึ้นมาให้วันที่ สามสิบ เลยนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเห็นทนายโพสต์แบบนี้ก็รู้สึกใจชื้นนะครับปาดทนายเพิ่นก็มั่นใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่านี่ต้องรอในส่วนของศาลนะครับ เพิ่นตัดสินว่าจังใดก็ตามนั่นแหละพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละหนุ่มอ๋องเลยข่าวสารด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ